เรือลำนี้นะคะที่เอิญจะไปด้วยนะคะ พวกเราก็มาถึงในเรือแล้วนะคะอย่างนี้เลยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครับ
Chananiss Channel อีกแล้วนะคะ
Chanel.
วันนี้เราสองคนก็มาอยู่กันที่
Die Rundfahrt Müritzsee.
มาที่ Müritzsee นะคะ หรือว่าเป็นทะเลสาบที่ชื่อว่ามูริตขับรถมาจากเบอร์ลินประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงกันเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันค่ะทริปเรือครั้งนี้ที่เราจะขึ้นกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้อีกประมาณ 4 นาที 5 นาทีนะคะ เรือก็จะมาเทียบท่าแล้วเราก็จะขึ้นเรือกันแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกของเอิร์ธที่มาที่นี่นะคะ จะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
ไปครับไปครับไปครับ
จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เรือลำนี้นะคะที่เอิญจะไปด้วยนะคะ รอให้คนลงมาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเอิญจะขึ้นไป จะนั่งข้างบนตรงกลางข้างหน้านี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาถึงในเรือแล้วนะคะ แต่ว่าตอนเข้าเรือเนี่ยเขาให้ใส่หน้ากากกันทุกคนเนาะแล้วก็ให้ ใช้แอลกอฮอล์เจลนะคะ แล้วตอนนี้ก็มานั่งข้างบนนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยเนาะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะคอยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูเนาะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือประทับใจแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามเอิญเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านอาหาร แล้วก็ร้านคาเฟ่หรือว่า hotel ต่างๆนะคะ นู่นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่พักเนาะ สวยมากๆเลยนะคะ นำกล้องส่องทางไกลมาด้วยนะคะ ตัวนี้เลยเนาะเป็นของ Nikon Japan นะคะ รุ่นนี้เนาะเป็นของเก่ามากๆแล้วนะคะ เป็นของพ่อฟอเนาะ นี่นะคะ สามารถเห็นได้ชัดมากเลยอยากให้เพื่อนๆเห็นมากเลยว่าจะเห็นยังไงถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดกว่านี้นี่นะคะจะเป็น อย่างนี้เลยเนาะ เห็นได้ไกลมากๆเลยนะคะ สามารถเห็นได้ถึงคนที่อยู่ตรงท่าเรือตรงนู้นเลยเนาะ นี่นะคะเขาเอาธงลงมาอย่างนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานตรงนี้กันนะคะ เพื่อให้ลอดผ่านสะพานได้นะคะ นี่นะคะ พอลอดใต้สะพานมาแล้วเขาก็จะ เอาขึ้นแบบนี้เนาะ อันนี้ค่ะกลับแล้วนะคะ จะลอดใต้สะพานอีกรอบนึงเนาะเขาก็เอาลงมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกลับแล้วนะคะ กลับไปที่ท่าเรือเนาะ